สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนมาชมธรรมชาติอีกแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้มีแสงแดดนะคะ อุ้ยงามคักอีหลีค่ะเบิ่งค่ะ อุ้ยเบิ่งน้ำตกค่ะทุกคนงามคักอีหลี มื้อนี้มีแสงแดดเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่มืดครึ้ม คล้ายๆหมอกควันลงไอ้ หลายมื้อไหมค่ะ 3-4 มื้อเนาะ มื้อนี้ มีแสงแดดสว่างงามๆค่ะ บ้านแถวนี้มีแต่หลังงามๆไหมค่ะทุกคน คล้ายๆไอ้หมู่บ้านคนรวยน่ะแม่ค่ะ โอ้ยงามเลยค่ะ สะอ่อนเด้ค่ะทุกคนสะอ่อนความงามแหม บรรยากาศเงียบสงบอีกแล้วค่ะบ่มีคนอีกแล้วค่ะ โอ้ยข่อยก็งงคือกันเนาะ จักคนเขาเจ้าไปย่างไสเบิดเด้อค่ะทุกคน บ่มีคนแหมค่ะทุกคนเงียบสงบดีเนาะบรรยากาศ สะอ่อนเด้เนาะโอ้ยงามเด้ แสงแดดค่ะมื้อนี้มีแสงแดดงาม งามแสงแดดไหมคะทุกคน หลังจากที่มืดครึ้ม หม่นหมองหมองมัว หลายมื้อเนาะค่ะทุกคนเนาะ หลังจากที่มืดครึ้มบ่มีแสงแดด ตั้ง 3-4 มื้อแม่ค่ะทุกคน มื้อนี้มีแสงแดดโอ้ยก็เลยออกมาย่างข้างนอกค่ะ พาทุกคนชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ งามเลยค่ะ บรรยากาศกว้างขวางไหมคะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆค่ะทุกคน บรรยากาศรอบๆเนาะ ทางพี่สิเป็นน้ำพุไหมคะ มีน้ำตกน้ำพุ งามเนาะ งาม สวย
เออ
สะอ่อนเลยเนาะค่ะเนาะสะอ่อนความงามแฮะ เฮ้ย บรรยากาศรอบๆ สวยงามค่ะทุกคน โอ้ยว่าบ่เห็นคนย่างกับพุ่นเห็นคนย่างแล้วค่ะจูงหมา จูงหมาออกมาเล่น ปั่นจักรยานเล่น พาไปเบิ่งดอกไม้งามกันค่ะทุกคน ดอกไม้งามไหมคะ หม่องเขาเจ้ามานั่งเนาะ หม่องเขาเจ้ามานั่ง นั่งพักแล้วก็เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งวิวไอ้ น้ำตกไหมคะทุกคน เห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศแหม
Go.
Yeah. Okay.